จากที่ได้ฟัง master coach ไปแล้วนะคะ จะทราบถึงความมุ่งมั่นนะคะ ในการที่จะพัฒนาทีมวิทยากร แล้วก็ ผู้อำนวยการสถาบันก็ได้กล่าวไปแล้วนะคะ ที่มาของโครงการนะคะถึง session นี้จะขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ ในฐานะผู้อำนวยการด้วย แต่วันนี้มาเป็นวิทยากรนะคะ ที่ได้ผ่านการรับรองรุ่น 2 ค่ะ อยากทราบว่าคุณณัฐานะคะ ในฐานะที่ร่วมโครงการมาด้วย แล้วก็รอบนี้ตัดสินใจที่จะมาสอนนะคะ รู้สึกอย่างไรกับโครงการนี้คะ ในฐานะ วิทยากรค่ะ
ไม่เอาเหตุผลก่อนเหรอ
<laughs> ค่ะเชิญค่ะ
ตามสคริปต์ต้องมีเหตุผลก่อนนะคะ
เชิญค่ะ
ถ้ารู้สึกเนี่ยก็คือว่าจริงๆรู้สึกว่าการสอนในแนวเนี้ยเป็นแนวที่ใช่นะคะเดิมทีเนี่ยเคยเป็นวิทยากรสมัยตอนที่ทำงานที่บริษัท
ค่ะ
นะคะเราก็ใช้ training อย่างเดียว
ค่ะ
นะคะว่าเป็น knowledge เราเชื่อว่าก็ถ้าเกิดคนให้ knowledge ได้เนี่ยก็จะ ทำให้เขาเหมือนกับ มีความรู้เอาไปใช้
ค่ะ
นะคะแต่เราก็พบว่าหลายๆครั้งเนี่ยพอเราสอนไปแล้วเนี่ยเขา ไม่สามารถจำได้
ค่ะ
เราก็มา find out จาก training and group coaching ว่าการที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาเรียนรู้จากสิ่งที่เขาจะไปปฏิบัตินะคะเป็นความคิดของเขา
ค่ะ
เป็นแนวทางของเขาแล้วมันได้ผลนะคะทุกวันนี้เนี่ยน้องๆที่บริษัทเนี่ยอาจารย์ประกรณ์แล้วก็ตัวดิฉันเองเนี่ยก็เริ่มใช้จริงๆคืออาจารย์ประกรณ์เนี่ย
ค่ะ
ทำแบบนี้มาตั้งแต่ตอนเริ่มเปิดสถาบันแล้วนะคะส่วนตัวดิฉันเองก็ยังคุ้นเคยกับหมวกที่เป็นผู้บริหาร
ค่ะ ค่ะ
นะคะทำให้เราเหมือนกับสั่งอย่างเดียวนะเพราะเราเชื่อว่าสั่งเนี่ยทำให้น้องทำตามได้แต่หลังๆเราก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยเราสั่งเราสอนไปตั้งหลายครั้ง
ค่ะ
นะคะบ่อยมากนะคะแต่ว่าก็ยังจำกันไม่ค่อยได้ก็เลยลองมาใช้วิธีนี้ดูพอมาใช้วิธีนี้ดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันได้ผลนะคะก็คือว่าในแง่ของความสัมพันธ์ด้วยนะคะและในแง่ของ
อือฮึ ค่ะ
result ของผลงานด้วยเนี่ยรู้สึกว่าน้องเขามีความกระตือรือร้นมากขึ้น
อ่าฮะ
นะคะอันนี้ก็เลยเป็น ความรู้สึกที่เราค่อนข้างเริ่มมั่นใจละเพราะว่าได้เริ่มทดลองเองจากที่เห็นอาจารย์ประกรณ์ได้ทำแบบนี้กับน้องๆนะคะเพราะอาจารย์ประกรณ์ก็มาแค่เรื่องของเป็นลักษณะของ
ค่ะ ค่ะ
training กับ group coaching ในช่วงเช้า
ค่ะ
session เล็กๆแต่ที่เหลือเนี่ยมันอยู่กับเรา
ค่ะ
นะคะน้องอยู่กับเราเนี่ยเรารู้เลยว่าเขาทำได้หรือทำไม่ได้นะคะก็เลยเป็นความรู้สึกว่า เอ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะใช้วิธีเนี้ย 100% เลย
อ่าค่ะ
นะคะจากเมื่อก่อนนี้เราบอกว่าใช้แบบอาจจะ 10-20% เนื่องจากความคุ้นเคยในการที่
ค่ะ
เราเป็นหัวหน้า
ค่ะ
ค่ะ
โอเคนะคะ ก็ความรู้สึกเชื่อมั่นนะคะ เพราะใช้คำว่า 100% ขออนุญาตกลับไปที่เหตุผลนะคะ และเหตุผลในการตัดสินใจที่จะก้าวเข้ามาเป็นวิทยากรแนว coaching training and group coaching ค่ะ
ถ้าจะพูดถึงเหตุผลที่ก้าวเข้ามาเนี่ยนะคะก็มี2เรื่องหลักๆนะคะ คือใจเนี่ยตั้งแต่เริ่มเปิดสถาบันแล้วรู้สึกว่า อยากทำเครื่องไม้เครื่องมือนะคะที่เอามาเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์
ค่ะ
นะคะก็คิดว่าเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะก็มีอาจารย์ประกรณ์คนเดียวที่เขียนเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้ขึ้นมานะพอทำเป็นสถาบันปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่ม
ค่ะ
อาจจะฟุ้งซ่านไปนิดนึงนะคะว่า
ค่ะ
เราก็คาดหวังว่าวิทยากรก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือนะคะแล้วเราก็ชำนาญทางด้านเว็บไซต์นะคะก็เอาเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยขึ้นมาเผยแพร่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะผ่านเว็บไซต์นะคะเพื่อให้กับคนเรียนนะคะอาจจะไม่ให้คนเรียนก็ได้คนที่อยากจะพัฒนาตัวเองคนที่อยากจะเอาเครื่องมือนี้ไปใช้ในการฝึกอบรมภายในของเขานะคะแต่ปรากฏว่า
ค่ะ ค่ะ
มันก็ค่อนข้างจะไปได้ช้าๆ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ความหลากหลายก็เริ่ม เนี่ยพอพัฒนามาถึงจุดนี้แล้วเราพบว่า เครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องของแนว soft skill หมด
ค่ะ
นะคะทีนี้ในส่วนของเราเนี่ยเราชอบ hard skill นะคะอย่างเช่นหลักสูตรเกี่ยวกับเรื่องของการคิดและการตัดสินใจ
อือหือ ค่ะ
นะคะเรื่องของ project management อะไรต่างๆพวกนี้ซึ่งเรามองว่าเป็น
ค่ะ
hard skill นะคะ hard skill พวกนี้จริงๆถามว่าสอนในแนวของ soft skill ได้ไหมนะคะเราก็พบว่า ถึงแม้ว่าคนเรียนเอาเครื่องมือไปใช้แล้วนะคะแต่ถ้ายังไม่มีความรู้สึกว่าอยากใช้นะคะเขาก็เอาไม่ไปใช้อยู่ดี
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่า สาเหตุแรกที่ทำให้รู้สึกว่าอยากมา เข้ามาเป็นวิทยากรเพราะว่าการเป็นวิทยากรเนี่ยมันจะทำให้เรารวบรวมเครื่องมืออะไรต่างๆพวกนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็ขึ้นไปเผยแพร่ในเว็บไซต์นะคะส่วน
ค่ะ ค่ะ
วิทยากรของสถาบันเขาก็ทำของเขานะคะซึ่งเป็นแนวของ
ค่ะ
soft skill นะคะแล้วเราก็จะเปิดกว้างขึ้นนะคะก็คิดว่าในอนาคตที่เว็บไซต์ของ entraining นะคะน่าจะมีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมให้บริการลูกค้าได้มากขึ้นนะคะ
ค่ะ
เหตุผลที่2นะคะก็คือว่า entraining ก็เปิดมา7ปีแล้วนะคะที่ผ่านมาเนี่ยทางน้องๆก็เริ่มเราเห็นพัฒนาการของเขาทีละขั้นทีละขั้นนะคะ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยคือทำอะไรไม่ค่อยเป็นนะคะจนกระทั่งทุกวันนี้เนี่ยเขาทำงานด้วยตัวของเขาเองคิดเองตัดสินใจเองออกแบบเองนะคะแล้วก็มาเล่าให้เราฟังนะคะซึ่งเราก็เห็นความเขาเรียกว่าการเติบโตของเขานะคะทีนี้ทำอย่างไรที่จะทำให้เขาเหมือนกับผีเสื้อเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะผีเสื้อก็เกิดมาจากดักแด้ใช่ไหมคะเขาพัฒนาตัวเองขึ้นมาได้สักระยะหนึ่งละตอนนี้เราอยากให้เขาเป็นผีเสื้อ นะคะทำอย่างไรถึงจะทำให้เขาเป็นผีเสื้อ
ค่ะ
นะคะนี่คือสิ่งที่ ก็เป็นความฝันของดิฉันอีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ ก็ฟังแล้วรู้สึกนะคะดีใจแทนพนักงานแล้วก็แทน HR แล้วก็บุคคลทั่วไปที่ได้ ติดตาม entraining เพราะว่าคุณณัฐาในมุมของทั้ง เจ้าของสถาบันแล้วก็วิทยากรเนี่ยค่อนข้างที่จะเห็นนะคะ ช่องว่างที่จะทำให้ทุกคนได้เครื่องมือจากการที่ มีข้อมูลแล้วก็จะทำยังไงที่เอาไปใช้ได้นะคะขออนุญาตไปข้อที่3ค่ะแล้วช่วงเวลาที่ฝึกอะค่ะได้อะไรบ้างกับตัวเองอะค่ะ
ไอ้ที่ได้แน่ๆเลยนะก็คือเรื่องลูก
อืมค่ะ
คือเรื่องพนักงานเราอยู่กับเขา8ชั่วโมงแต่ลูกเนี่ยดูเหมือนอยู่กับเขาเยอะ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยปรากฏว่า เราอยู่กับเขาน้อยมาก
ค่ะ
และทุกช่วงที่เราอยู่กับเขาเนี่ยเราใช้วิธีเดิมๆหมดเลยก็คือสอนพยายามบังคับเขานะคะให้เขา
อืม
อยู่กับร่องกับรอย
ค่ะ
นะคะแต่พอมาเริ่มฝึก ด้วยเป็นวิทยากรปุ๊บเนี่ยเราเริ่มเข้าใจแล้วว่าเราต้องเข้าใจว่าคนเรียนรู้สึกยังไงนะคะคนที่ถูกเราสอนเนี่ยเขารู้สึกยังไงนะคะก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าการเป็นวิทยากรแนวนี้เนี่ยนอกจากจะ
ค่ะ
ต้องไปขวนขวายหาความรู้แล้วนะคะไม่ใช่แค่ว่าคุณไป coach เขาอย่างเดียวคุณต้องมีความรู้ด้วยนะคะนอกจากการให้ความรู้เขาแล้วเนี่ยเรายังต้องให้ เรื่องของแนวคิดกับเขาด้วยนะคะแต่ก่อนที่จะไปให้แนวคิดเขาเนี่ยเราต้องเปลี่ยนตัวเองก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็รู้สึกว่าเปลี่ยนตัวเองหลายเรื่องนะคะจากที่เมื่อก่อนคุยกับเขาไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ก็ฟังเขามากขึ้น
ค่ะ
นะคะแล้วก็เรียนรู้เขามากขึ้น เช็คสัญญาณอะไรต่างๆพวกนี้ ได้มากขึ้นนะคะเพราะว่าเราเริ่มฝึกการฟังที่ เข้มข้นขึ้นนะคะ
ค่ะอ๋อที่มี keyword คำว่า
ฟัง
ฟังลูกมากขึ้นนะคะโอเคสุดท้ายก็
ลูก
อยากจะเพิ่มเติมไว้มั้งคะว่ามีประเด็นไหนบ้างที่ตั้งแต่ได้คลุกคลีนะคะกับกระบวนการ Training and Group Coaching เนี่ย มีอะไรอีกที่เราสามารถนำไปพัฒนาตัวเองให้สอดคล้องกับเป้าหมายที่ตัวเองวางไว้อะค่ะ
ตอนนี้คือเป้าหมายอย่างที่ตั้งไว้ตั้งแต่ช่วงแรกๆของการเปิดสถาบันก็คือจะต้องผลิตเครื่องไม้เครื่องมือ
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นไปเว็บไซต์เพื่อให้บริการกับคนที่เข้ามาใช้เว็บไซต์นะคะทั้งลูกค้าเราหรือว่าประชาชนคนไทยทั้งหมดนั่นแหละนะคะเราก็อยากฝึกให้เขาคิดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เนี่ย เราจะเริ่มทำอย่างเป็นระบบมากขึ้นนะคะเมื่อก่อนนี้เนี่ยได้ข้อมูลอะไรมาปุ๊บเราก็เอาขึ้นนะคะแต่เดี๋ยวนี้เราจะต้องพัฒนาในเรื่องของขบวนการเราใช้หลักของขบวนการเรียนรู้นะคะของคนนะคะที่มีสี่
ค่ะ ค่ะ
step นะคะให้มาใช้ในการเขาเรียกว่าอะไรทำให้มันเป็นระบบมากขึ้นไปอีก
ค่ะ
ค่ะ
โอเคนะคะเท่าที่ฟังก็ได้ข้อสรุปประมาณนี้นะคะขออนุญาตแชร์ก็คือว่า มีกระบวนการและสถาบันนะคะแล้วก็มีในส่วนของเครื่องไม้เครื่องมือวัตถุดิบและที่เห็นอาจารย์ณัฏฐาให้ความสำคัญนะคะก็คือเป็นเรื่องของเครื่องมือกับระบบนะคะดังนั้นถ้าในส่วนของ ลูกค้าหรือว่าคนที่เป็นคนเรียนเนี่ยน่าจะได้จากคุณณัฐาได้เพิ่มมากกว่าเรื่องของการ coaching ปกติทั่วไปจะเป็นเรื่องของเครื่องมือแล้วก็เป็นเรื่องของระบบนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ